คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปต่อกันที่เมียนมากันบ้างนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะรัฐมนตรีท่องเที่ยวของเมียนมาบอกว่าตอนนี้พร้อมแล้วที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยส่วนสถานการณ์ในย่างกุ้งประชาชนยังคงออกมาใช้ชีวิตตามปกติค่ะถึงแม้ว่าจะมีการประกาศพรกเคอร์ฟิวอยู่ ดรเทอ่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวเมียนมาระบุว่าปัจจุบันรัฐบาลเมียนมาได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนจำนวนมากทำให้ผู้ป่วยลดลงและได้ผ่อนปรนมาตรการให้กับประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วก็เปิดประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้าเมียนมามาได้โดยที่ต้องขอวีซ่าซื้อประกันตรวจ เอ ที เค และท่องเที่ยวในเมืองที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะคะซึ่งหากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายขึ้นก็จะปรับมาตรการเข้าประเทศเพิ่มอีกคาดว่าเดือนหน้านักท่องเที่ยวจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มซึ่งรัฐบาลเมียนมาก็พร้อมให้การดูแลอย่างอบอุ่นค่ะ
ညီကိုမောင်နှမတွေနိုင်ငံနော်။အဲ့ဒါကြောင့်လာသာလာပါကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အမြဲတမ်းနွေးထွေးစွာကြိုဆိုပါတယ်။နောက်တစ်ချက်ကလည်းဒီမှာရှိတဲ့အနေအထားတွေက seeing is believing ဆိုပြီးကျွန်တော်ပြောခဲ့တာရှိပါတယ်။အဲ့တော့ seeing is believing ဆိုတာတော့ဟုတ်လားတကယ်ရောက်ပြီးတကယ်
ด้านนางสาวกุลชลีปรีชยาดีกุลผู้บริหารบริษัท Best International จากการหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวเมียนมาคาดว่าจะมีข่าวดีนะคะในการผ่อนคลายการท่องเที่ยวในเดือนหน้าอีกซึ่งทางรัฐบาลพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ส่วนสถานการณ์ในย่างกุ้งณขณะนี้ถือว่าดีขึ้นซึ่งทางกลุ่มผู้ประกอบการก็ได้ประสานกับสายการบินของไทยเพื่อเตรียมเพิ่มเที่ยวบินรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวในเมียนมาค่ะ
เป็นโอกาสที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมียนมาก็ถือว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวไทยแล้ว แล้วก็เขาก็อาจจะมีข้อจำกัดบ้างนิดหน่อยในเรื่องของการทำวีซ่าแล้วก็ประกัน แต่ผมว่าเขาก็ต้อนรับอย่างเต็มที่ แล้วก็สถานการณ์มันเหมือนก็ดีขึ้น
สำหรับสถานการณ์ในย่างกุ้งถึงแม้ปัจจุบันยังคงมีการประกาศพรกฉุกเฉินและเคอร์ฟิวในเวลาเที่ยงคืนถึงตีสี่แต่ประชาชนยังใช้ชีวิตตามปกติส่วนสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอย่างไชน่าทาวน์มีชาวเมียนมาออกมาท่องเที่ยวและรับประทานอาหารกันอย่างคึกคักนะคะเจดีย์ชเวดากองและเจดีย์โบตาทาวเทพทันใจและเทพกระซิบที่คนไทยนิยมมาไหว้พระก็ยังมีคนเข้าชมได้ตามปกติค่ะ
อืมครับ